ได้เวลากับพิกัดกีฬาในข่าวเช้าครับอยู่เกาะติดข่าวสารวงการกีฬากับผมภาคยศภาคเรืองไพศาลครับแต่ว่าไม่พลิกโผครับเป็นไปตามความคาดหมายกับการคว้ารางวัลบัลลงดอร์เป็นสมัยที่ สี่ ของคริสเตียโน โรนัลโดเมื่อคืนที่ผ่านมาครับ เป็นการประกาศรางวัลของนิตยสารฟรองฟุตบอลของฝรั่งเศสกับรางวัลบัลลงดอร์ สองพันสิบหก หรือว่ารางวัลลูกบอลทองคำครับที่มอบให้กับนักเตะยอดเยี่ยมของโลกผ่านทางสถานีโทรทัศน์เลกิปสื่อกีฬายักษ์ใหญ่ของประเทศฝรั่งเศสครับและการแจกรางวัลในปีนี้นั้นถือว่าพิเศษเพราะว่ากลับมาอยู่ในมือของฟรองฟุตบอลอีกครั้งหลังจากที่ไปรวมกับฟีฟ่ามานาน หก ปีแล้วก็อาจจะไม่ค่อย work นะครับก็เลยเป็นการแยกตัวออกมาอีกหนึ่งครั้งของรางวัลฟรองฟุตบอลก็คือรางวัลลูกบอลทองคำนี้นะครับคนที่คว้ารางวัลไปครองก็คือคริสเตียโน โรนัลโดเป็นไปตามความคาดหมายนะครับซูเปอร์สตาร์จากสโมสรเรอัลมาดริดที่พาทีมนั้นคว้าแชมป์ยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกได้เป็นสมัยที่ สิบเอ็ด รวมทั้งเป็นกัปตันทีมชาติโปรตุเกสสร้างประวัติศาสตร์คว้าแชมป์ฟุตบอลยูโร สองพันสิบหก มาครองได้นะครับแล้วก็เป็นดาวซัลโวสูงสุดของศึกแชมเปี้ยนส์ลีกด้วยจากการยิงไปถึง สิบหก ประตูและการคว้ารางวัลนี้ของโรนัลโดครับก็เป็นการคว้ารางวัลเป็นสมัยที่ สี่ แล้วหลังจากเคยคว้ามาได้ครั้งแรกในปี สองพันแปด ตอนที่ยังอยู่กับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดและอีกสามสมัยครับมาอยู่กับทีมเรอัลมาดริดในครั้งที่ สอง แล้วก็ สาม ในปี สองพันสิบสาม และ สองพันสิบสี่ นะครับโรนัลโดบอกว่านี่เป็นรางวัลที่เขารู้สึกว่าเหมือนกับได้เป็นครั้งแรกนะครับขอบคุณทุกคนที่มีส่วนช่วยนะครับไม่ว่าจะเป็นแฟนบอลเพื่อนร่วมทีมแล้วก็สตาฟโค้ชที่มีส่วนช่วยเขาได้รางวัลนี้เป็นสมัยที่ สี่ ด้วยครับตอนนี้ก็ไล่จี้คู่ปรับตลอดกาลอย่างเมสซี่นั้นที่ได้รางวัลนี้เป็นสมัยที่ ห้า เพียงแค่สมัยเดียวลุ้นกันกับคู่ปรับของคู่นี้นะครับเมสซี่กับโรนัลโดคงต้องแข่งกันไปอีกหลายปีทีเดียวครับ